TheGuruFirst ครูเฟิร์สเองครับ
ข้อที่ห้ามาดูข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเด็กชายเฟิร์สฝากเงินไว้ หนึ่งแสน บาทได้ดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีพอฝากครบสี่เดือนเด็กชายเฟิร์สได้เงินกี่บาทตอบเป็นจำนวนเต็มด้วย ตอนนี้ทำยังไงลูกเราก็ดอกเบี้ยก็คงไม่ยากเนอะดอกเบี้ยก็คือทำยังไง ดอกเบี้ยนะก็เท่ากับนะดอกเบี้ยเงินฝากใช่ไหมเปอร์เซ็นต์หารด้วยหนึ่งร้อย แล้วก็คูณด้วยเงินฝากถูกต้องไหมการคิดเงินการคิดว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่คือสูตรง่ายๆคราวนี้คราวนี้เราต้องคิดแค่สี่เดือนนะสี่เดือน คราวนี้เทคนิคมันมีแค่นี้ลูกถ้าสี่เดือน เราดอกเบี้ยจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ เห็นไหมลูกเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือร้อยละห้าก็คือห้าส่วนร้อย เราฝากเงินเท่าไหร่ลูกหนึ่งแสนบาทเราฝากเงินหนึ่งแสนบาทนะแต่เราฝากแค่สี่เดือน แต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยต่อปีคราวนี้ง่ายๆหนึ่งปีมีกี่เดือนลูกหนึ่งปีมีสิบสองเดือนก็จะกลายเป็นสี่ส่วนอะไรลูก คูณด้วยสี่ส่วนสิบสองโอเคไหมลูกสี่เนี่ยคือสี่เดือนสิบสองเนี่ยคือเต็มหนึ่งปีมีกี่เดือน ถ้าเป็นวันข้างบนก็ใส่วันข้างล่างก็ใส่สามร้อยหกสิบห้าเข้าไปแค่นั้นเองแล้วเอาศูนย์กับศูนย์ตัดทิ้งโอเคไหมสี่หนึ่งสี่ สี่สามสิบสองมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ลูก ห้าพัน หารสามใช่ไหม ห้าพัน หารด้วยสามก็เอาสามตั้งนะหารด้วย ห้าพัน อุทศเลยในนี้เลยนะสาม หนึ่ง สามเป็นยี่สิบ สาม หกนะสิบแปดนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูกยี่สิบนะ ก็สาม หกอีกก็เป็นสิบแปดก็เป็นยี่สิบนะก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะสาม หก สิบแปด ยี่สิบมันก็จะเป็นจุดหกหกไปเรื่อยๆนะจุดหกหกไปเรื่อยๆคราวนี้พอจุดหกหกไปเรื่อยๆเขาต้องการตอบจำนวนเต็มเราก็ปัดทิ้งเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาทโอเคนะ อ่ะทำมาต่อมาเข้าไปเรื่อยๆเลยนะลูกนะ อ่ะข้อที่แปดข้อที่หกเด็กไทยอิทธิมีตู้ปลากว้างนะสามสิบเซนติเมตรถึงข้อหกแล้วนะ เด็กชายอิทธิมีตู้ปลากว้างสามสิบเซนติเมตรยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรสูงห้าสิบเซนติเมตรถ้าใส่น้ำนะถ้าใส่น้ำหกสิบลิตรอยากทราบว่าน้ำต่ำกว่าระดับขอบตู้ปลาเท่าไหร่ คืออย่างนี้แล้วก็วาดรูปตู้ปลาก่อนโอเคไหมลูกนะตู้ปลาเป็นอย่างนี้ โอเคไหม วาดรูปตู้ปลาก่อน เราก็วาดนะเวลาทำโจทย์เนี่ยวาดรูปได้นะจะเข้าใจได้ง่ายตรงนี้คือสามสิบเซนติเมตรนะนี่หก หนึ่งร้อยเซนติเมตร แต่ตู้ปลาเนี่ยมันสูงเท่าไหร่ลูกห้าสิบเซนติเมตร แต่เราอยากรู้ว่าถ้าเราใส่น้ำหกสิบลิตรเนี่ยถามก่อนว่าถ้าใส่น้ำหกสิบลิตรเนี่ยน้ำมันจะเต็มหรือว่าน้ำจะขึ้นไปแค่ไหน เราก็หาสูตรเลยปริมาตร กว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากับปริมาตรถูกต้องไหมลูก นะกว้างเป็นเท่าไหร่ลูกกว้างเป็นเอ่อสามสิบ ยาวเป็นหนึ่งร้อยนะดูตามนี้ก็ได้ สูงเรารู้ไหมว่าน้ำมันจะสูงเท่าไหร่ไม่รู้อาจจะเต็มหรือไม่เต็มก็ได้แล้วก็คูณสูงไว้เท่าไหร่ คูณสูงไปเฉยๆเลยส่วนปริมาตรเนี่ยมันคือหกสิบลิตรนะหกสิบลิตรเนี่ยเราต้องทำเป็นอะไรด้วยทำเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะว่าหน่วยมันคนละหน่วย ทำหกสิบลิตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรเอา หนึ่งพัน ไปคูณ เพราะฉะนั้นสูงก็เป็นหกสิบคูณด้วย หนึ่งพัน นะหารด้วยสามสิบคูณกับหนึ่งร้อยนะสามสิบตัดกับตรงนี้ เหลือสอง ศูนย์กับศูนย์ตรงนี้ตัดกันทิ้งเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบถูกต้องไหมเหลือยี่สิบ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะสูงเท่ากับยี่สิบ แต่ถามว่าตู้ปลาทั้งหมดมันห้าสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างเท่าไหร่ลูกคือจากขอบตรงนี้ถึงระดับน้ำตรงนี้เป็นก็เท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ลูกนะ โอเคพอดีลูกชายครูมาขอนั่งดูด้วย จะเป็นเท่าไหร่ลูกนะก็จะเป็นนะครับ เท่าไหร่นะ โอเคก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้นะต่ำกว่าเท่าไหร่ก็คือเอาห้าสิบลบกับยี่สิบก็คือสามสิบเซนติเมตรตอบข้อเท่าไหร่ลูกตอบข้อสาม เห็นไหมตอบข้อสามต่ำกว่าสามสิบเซนติเมตรตอบข้อสามพอเข้าใจนะ อ่ะข้ามมาต่อมา ข้ามไปข้อที่เจ็ดแล้วนะ กล่องลูกบาศก์นะข้อนี้นะอย่าลืม stop แล้วฝึกทำกันเรื่อยๆนะลูก กล่องทรงลูกบาศก์มีปริมาตรเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับและกล่องลูกบาศก์ปริมาตรหกสิบสี่เซนติเมตรความแตกต่างด้านเท่าไหร่นะปริมาตรคือด้านทุกด้านมันทำไมกันนะเท่ากันโอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรก็คือตรงนี้หกสิบสี่มันก็จะทำไมกว่าเล็กกว่าถูกต้องไหม โอเค เรามาดูก่อนที่ปริมาตรหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะที่ปริมาตรหนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเคไหมลูกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะปริมาตรคือเท่าไหร่ลูกสูตรปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงจะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่ทุกด้านมันเท่ากันหมดถูกต้องไหมลูกนะเพราะว่ามันเป็นปริมาตรเราคนนี้จะหาอะไรคูณกันที่เท่ากันได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตั้งหารด้วยห้าโอเคไหมลูกห้า สอง สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้าหารห้าอีกทีเป็นห้า ห้า ยี่สิบห้าเพราะนั้นกว้างคูณยาวคูณสูงก็จะเท่ากับห้าคูณห้าคูณห้า เพราะฉะนั้นด้านหนึ่งยาวเท่าไหร่เลยกว้างเท่ากับห้าโอเคไหมนี่คือสำหรับปริมาตรหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคไหม ส่วนปริมาตรเท่าไหร่ลูกนะอีกอันหนึ่งคือปริมาตรเท่าไหร่นะ หกสิบสี่เซนติเมตรใช่ไหมลูกบาศก์เซนติเมตรถูกต้องไหมลูก ก็ทำเดียวกันคือกว้างคูณยาวคูณสูงก็เท่ากับหกสิบสี่โอเคไหมลูกเท่ากับหกสิบสี่ คราวนี้เราอะไรตั้งหารเอาหกสิบสี่นะเอาจริงๆแล้วเนี่ยต้องเอาแม่สี่หารมันจะเป็นสี่คูณกันแต่ว่าครูว่าเราอ่ะก็จะงงนะเพราะว่าน้องๆเนี่ยมันมองไม่ออกหรอกนะเด็กป .หก บางคนก็มองไม่ออกถ้าพูดกันตรงๆนะ เออเทคนิคง่ายๆนะลูกนะไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะดูก็เอาอะไรที่หารได้หารไปก่อนคือเอาสองหารก่อนสอง สาม สอง สอง สี่เข้าใจไหมลูกเอาสองหารอีกทีก็เป็นเท่าไหร่ สิบหกนะเอาสองหารอีกทีก็เป็นแปด สองหารอีกทีก็เป็นสี่ สองหารอีกทีก็คือสอง มันจะเท่ากับหกสิบสี่เนี่ยกว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยมันจะเท่ากับสองคูณกันอีกครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกครั้งสองคูณสองคูณสองคูณสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หก เสร็จแล้วเราต้องจับคู่ให้เป็นแค่สามตัวคราวนี้มันเหมือนกันต้องเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นปริมาตรเข้าใจไหมลูกแล้วก็เอาเนี่ยจับคู่กัน เพราะฉะนั้นอันหนึ่งจะเท่ากับกว้างจะเท่ากับสองคูณสองหรือเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกว้างเท่ากับสี่กว้างรูปเล็กเนี่ยจะเท่ากับสี่เพราะฉะนั้นแตกต่างกันเท่าไหร่ แตกต่างกัน ก็เท่ากับรูปใหญ่คือห้ารูปเล็กคือสี่เท่ากับหนึ่งเซนติเมตรตอบข้อที่หนึ่งข้อเจ็ดตอบข้อที่หนึ่งโอเคไหม ข้ามไปต่อเรื่อยๆเลยนะข้ามไปเรื่อยๆเลยนะ
อ่ะมาดูข้อต่อมาเลยนะครับนะจำนวนการเก็บเกี่ยวมะม่วงเทียบกับฝรั่งนะครับแผนภูมิแท่งแสดงการเก็บเกี่ยวการปลูกมะม่วงกับฝรั่งของสวนคุณตานะครับมะม่วงก็คือเราจะเป็นสี ตัวแรงเงาตรงนี้นะครับส่วนสีฝรั่งก็จะไม่มีสีโอเคไหมครับคราวนี้ก็ถามหาว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ นะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เฉลี่ยแล้วปลูกอะไรได้มากกว่ากันและมากกว่ากันเท่าไหร่โอเคไหมครับเฉลี่ยแล้วเพราะนั้นข้อนี้เนี่ยนะข้อมูลเราก็ดูตามนี้เลยนะมะม่วงมี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับปีห้าสิบมี หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันสามร้อย เก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นมะม่วงก็เป็นเท่าไหร่ลูกนะมะม่วงนะครับเราก็เอามาทำไมกัน อ่ะเราก็เอามาบวกกันนะครับมะม่วงเป็นเท่าไหร่ครับมะม่วงก็เป็นเท่ากับ นะครับ หนึ่งพัน ห้าร้อย นะครับ บวกกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บวกกับ หนึ่งพันสามร้อย บวกกับ เก้าร้อย แล้วก็บวกกับ หนึ่งพัน ซึ่งลองไปบวกดูนะครับ มันจะได้ หกพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนฝรั่งนะครับ ฝรั่งจะเอ่อเท่ากับเท่าไหร่บ้าง ก็มี หนึ่งพันสามร้อย บวกกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งพันหกร้อย บวกกับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกกับ เก้าร้อยแปดสิบ ทั้งหมดเนี่ยจะบวกได้ หกพัน หกพันหกร้อยแปดสิบ โอเคไหมครับ เนี่ยก็ดูตามนี้เลยนะ ถ้าเกิดโหลดชีตก็จะดูง่ายขึ้นไปหน่อย โอเคไหม โอเคนะครับ เสร็จแล้วมันจะต่างกันเท่าไหร่นะครับ ต่างกันนะครับ ต่างกันเท่าไหร่ เราก็เอาจำนวนต่างกันก็คือฝรั่งจะมากกว่า เห็นไหมฝรั่งจะมากกว่ามะม่วง เอา หกพันหกร้อยแปดสิบ ไปลบกับ หกพันสี่ร้อย ก็เหลือ สองร้อยแปดสิบ ซึ่งฝรั่งจะมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ผล แต่ว่าพอเราจะกาข้อสามเราเหลือบไปดูนิดนึง เขาหาว่าเฉลี่ยแล้ว ไม่ใช่ถามหาจำนวนทั้งหมด <coughs> เข้าใจไหมลูก เพราะนั้นหนูต้องไปหาค่าเฉลี่ย เฉลี่ยแล้วก็คือมันเฉลี่ย ห้า ปี ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เนี่ย ห้า ปี ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้า ปีเนี่ย เราก็เอา หก สองร้อยแปดสิบ เนี่ยไปหาร ห้า ส่วน ห้า ก็ได้ คือเป็นหาค่าเฉลี่ยต่อปี ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะจะเหลือ สามสิบ ถูกต้องไหม ห้า หก สามสิบ เฉลี่ยแล้วคือ ห้าสิบหก ผลนะครับ เพราะนั้นฝรั่งจะมากกว่าอยู่เท่าไหร่ลูก ห้าสิบหก ผลนะครับ เฉลี่ยแล้วนะ ไอ้นี่ต่อปีนะ ต่อปี นะ ต่อปี โอเคไหมครับ นะ ก็ข้อหาค่าเฉลี่ย เอาเรามาดูข้อที่เก้ากันต่อ ง่ายๆเลย ปีไหนที่จำนวนยอดขายฝรั่งมะม่วงกับฝรั่งต่างกันมากที่สุดนะ ยอดการเก็บนะ อะไรมากกว่ากันมากที่สุด ถ้าปี ห้าสิบ นะ มันมีแค่ ห้า ปีนะ เดี๋ยวหนูลองไปปริ้นกะเอ่อปริ้นชีตออกมาดูนะครับ เดี๋ยวกูจะเขียนเลยแล้วกัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย มันจะเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ลบกับ หนึ่งพันสามร้อย นะ หนึ่งพันห้าร้อย ลบ หนึ่งพันสามร้อย กูทำให้ดูเลยก็แล้ว เปิดให้ดูหน่อย หนึ่งพันห้าร้อย ลบ หนึ่งพันสามร้อย อีกปีหนึ่งคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อีกปีหนึ่งฝรั่งมากกว่าก็จะต้องเป็น หนึ่งพันหกร้อย ลบ หนึ่งพันสามร้อย อันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ลบกับ เก้าร้อย ส่วนปี ห้าสี่ เมื่อกี้ในช้อยก็ไม่มี เพราะว่าดูแล้วมันต่างกันแค่ ยี่สิบ เห็นไหมลูก ไม่ต้องไปคิดปี ห้าสี่ และในช้อยก็ไม่มีด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ สองร้อย อีกอันหนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลบกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ โอเคไหม แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย ลบกับ หนึ่งพันสามร้อย จะเท่ากับ สามร้อย นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็คือจะเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อกี้ที่เราดูไปนะ ลบกับ เก้าร้อย จะเท่ากับ หกร้อยห้าสิบ เพราะนั้นปีไหนที่ต่างกันมากที่สุดลบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วงเลยข้อที่ สี่ เห็นไหมง่ายไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อสุดท้ายกันนะครับ
ในกล่องมีลูกปิงปอง สีแดงนะข้อที่สิบนะลูกข้อที่สิบในกล่องมีลูกปิงปองสีแดงห้าลูกนะสีเขียวสามลูกสีขาวสี่ลูกจงหาความน่าจะเป็นในการหยิบได้ลูกปิงปองสีเขียว หลักการนี้ง่ายถ้าความน่าจะเป็นนะความน่านะจะเป็นเนี่ยนะ น่าจะเป็นนะเราจะเอาไอ้ที่เราสนใจง่ายๆเลยเหตุการณ์ที่เราสนใจหารด้วยเป็นไปได้ทั้งหมดครูใช้คำง่ายๆนะเป็นไปได้เป็นไปได้ทั้งหมด <coughs> นะครับเป็น ไปได้ ทั้งหมด โอเคไหม ซึ่งเราสนใจเนี่ยก็คือเราสนใจสีเขียวสีเขียวมีกี่ลูก สามลูก ส่วนเป็นไปได้ทั้งหมดมีกี่ลูกก็มีห้าลูกบวกสีสีแดงคือสีแดงก็ได้มีได้ห้าวิธีสีเขียวก็อีกเท่าไหร่สามสีขาวก็สี่มันจะเป็นสามส่วนห้าบวกสามเป็นแปดบวกสี่เป็นสิบสองซึ่งไม่มีในคำตอบเห็นไหมเพราะว่าครูต้องการให้เราอะไรอีกทีหนึ่งเอ่อตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะว่าคำตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนสี่ตอบข้อที่ สอง โอเคนะครับ
ครับ น้องๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง TheGuruFirst Tutor นะครับ และน้องๆ สามารถเข้าไปคุยกับครูเฟิร์สได้ที่เพจ เรียนเก่งแบบชิวๆ by ครูเฟิร์สตาม link ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับ ครูเฟิร์สจะมีไลฟ์สอนสดในเพจด้วยนะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ